เรียนกับครูมิ้นมาค่ะ เขาก็เลยแนะนำมา เคยไปเรียนยิงแอดอะค่ะหมื่นกว่าบาทไม่ได้อะไรเลย
ตอนแรกๆก็คือศึกษาเองเหมือนกัน ลองผิดลองถูกมาเยอะมากเลยค่ะ
แต่พอมาเรียนกับครูมิ้นนะคะ ก็คือเข้าใจง่าย
สตาฟครูมิ้นอะอารมณ์ดีใจเย็นทุกคนเลยอะ
เวลาเราไม่เข้าใจตรงไหนตอบคำถามได้ตรงจุด
เขาสอนดีตั้งแต่พื้นฐานคนที่ยังไม่เป็นได้ความรู้ไปเยอะเลย
พี่คนนั้นเขาขายชุดเด็กแต่ออเดอร์เขาเยอะมาก เขาเรียนกับครูมิ้นมาค่ะ เขาก็เลยแนะนำมา
ประทับใจมากชอบพี่ๆทุกคนเลย ไม่ว่าจะสอบถามอะไรพี่เขาตอบเราได้หมด
รู้สึกว่าเลือกไม่ผิด
อยากจะบอกว่าคนที่กำลังลังเลอยู่ห้าพันห้าแบบไม่เสียดายเลยค่ะ แบบได้ความรู้เยอะมาก ชอบมากอาจจะแบบโรงเรียนเพิ่มด้วย
คุ้มมาก คุ้มจริงๆ
ชอบอะมันแบบมันมัน relax อะค่ะมันไม่ได้กดดัน
เดี๋ยวจะกลับไปเรียนอีกค่ะ ไปหาซื้อคอร์สใหม่อีกกับครูมิ้นนะคะ